ปังมากแม่ชมพู่อวด อวดแฟชั่นชุดว่ายน้ำอย่างเซ็ตสองแดดรวงควงทั้งหน้าทวงทั้งหลัง เปิดเซ็กซี่สองเซ็ตไม่แพ้กัน อย่างล่าสุดจุดจากคลิปทะเลกับเกาะรัวๆแม่ก็ประกบเดินเซ็กซี่แรก เซ็กซี่แรกที่ไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังกับชุดบิกินี่ตัวขาว จิ๋วตัวขาวมาแล้วกันแบบเซตที่สองแม่จัดเต็มจัดหนัก อีกรัวๆจ้า นาทีสตา สไตล์คอนฟุ้งสุดๆกับชุดคอนสายโฟโฟบีโฟบีเก๋ๆบอกได้เลยว่า จะชุดกี่ชุดก็ยืนจับชุดไหน แปลกให้ใหม่ แต่ก็เอาอยู่ทุกชุดเลยสไตล์จริงๆจ้ะแม่